Anime Tip อี พี สอง คุณเคยเจอปัญหานี้หรือไม่ วาดมือสวยแต่พอวาดในคอมแล้วเบี้ยว หรือวาดในคอมแล้วสวย แต่พอมาวาดมือแล้วเบี้ยว วันนี้เราจะมาบอกวิธีแก้กัน ปัญหานี้ส่วนใหญ่จะไม่เกิดกับคนที่ใช้ iPad หรือจอที่วาดรูปได้ แต่อุปกรณ์เหล่านี้ราคาอาจจะสูงไปสักหน่อย งั้นเรามาดูการวาดกันก่อนว่าใช้อะไรในร่างกายกันบ้าง เราจะใช้ร่างกายสามส่วนในการวาดครับ หนึ่ง สมอง ใช้ในการคิดและจินตนาการสิ่งที่เราอยากจะวาด สอง มือ สร้างจากสิ่งที่คิดไว้ให้เป็นรูปร่าง สาม ตา ตัดสินสิ่งที่ทำว่าถูกต้องแค่ไหน สมองคิด มือทำ ตาตัดสิน และเมื่อเราทำบ่อยๆเข้า ก็จะเกิดการจดจำผ่านร่างกาย เหมือนนักกอล์ฟที่จำวงสวิงได้เมื่อทำบ่อยๆเป็นต้น ดังนั้นสำหรับคนที่ใช้กระดานวาดพวกนี้ จึงต้องระวังที่ตากับมือจะไม่สัมพันธ์กัน ผมใช้เมาส์ปากกาของ Wacom เป็นหลักนะครับ ดังนั้นตัวอย่างในคลิปนี้จึงขอใช้ Wacom เป็นตัวอย่างละกัน สำหรับยี่ห้ออื่น ไว้เข้ามาเป็นสปอนเซอร์เมื่อไหร่ ค่อยว่าอีกทีนะ พอเราเสียบใช้เมาส์ปากกา ให้เปิดตัว setting ของเมาส์ปากกาขึ้นมาครับ ของ Wacom จะใช้ชื่อว่า Wacom Tablet Property ถ้าหากว่าไม่เจอให้ลง driver ที่มากับแผ่นหรือดาวน์โหลดผ่านเว็บ Wacom ได้เลย เมื่อเปิดขึ้นมาให้เลือกแถบ Mapping แล้วดูที่ขวามือ คลิกถูกที่ Force Proportion มันจะเป็นการปรับสเกลของกระดานวาดกับภาพที่อยู่บนจอให้ตรงกัน ภาพเปรียบเทียบก่อนและหลังปรับ ถ้าเราไม่ได้กดเลือก หากหน้าจอของเรามีสัดส่วนที่ไม่เหมือนกับกระดาน มันจะปรับให้ใช้เต็มพื้นที่ ดังนั้นเมื่อมือเราเขียนวงกลมที่กระดาน บนหน้าจอที่ตาเห็นก็จะออกมาเป็นวงรี นั่นทำให้มือกับตาของเราไม่สัมพันธ์กัน คนที่เคยวาดบนกระดาษสวย พอเจอแบบนี้เข้าจึงเบี้ยวง่าย และเมื่อพยายามปรับให้ตาเห็นว่ามันถูกต้องมันกลม มือก็จะเบี้ยวตามออกไป พอเราทำแบบนี้บ่อยๆ ร่างกายมันก็จะจดจำ ทำให้กลับมาเขียนบนกระดาษหรืองานมืออีกทีก็ไม่ได้ ลองแก้ปัญหากันดูนะครับ เลือก Wacom Tablet Property ไปที่ Mapping คลิกถูกที่ Force Proportion เพียงเท่านี้ปัญหาที่วาดมือสวย วาดในคอมไม่สวย หรือวาดในคอมสวยแล้ววาดด้วยงานมือไม่สวยเหมือนกัน ก็จะหายหรือลดลงไปได้จ้า
สนุกจังเว้ย เฮ้ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Mitta Studio ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ และใครที่อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวาดและการทำ animation ทู ดี คอมเมนต์ไว้ได้เลยจ้า